เกิดอะไรขึ้น คู่รักลูกหนึ่งแต่งงานเกือบ 9 ปี ล่าสุดแยกห้องนอนแล้ว แต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันจะเข้าปีที่ 9 แล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของสาวไอซ์ณพัชรินทร์กับสามีหนุ่มแบ้งค์อธิกิตติ์หรือแบงค์แบล็กวานิลา และก็มีพยานรักด้วยกันหนึ่งคนนั่นก็คือน้องนิลานั่นเอง ที่นับวันยิ่งโตก็ยิ่งสวยค่ะ ล่าสุดไอซ์และแบงค์ได้พาลูกสาวน้องนิลามาเปิดตัวครั้งแรกในรายการ เคลียร์ชัดประเด็นรักเริ่มจืดจางถึงขนาดแยกห้องนอนกันแล้ว ซึ่งไอซ์ณพัชรินทร์ก็เผยว่าทั้งคู่ไม่ค่อยมีปัญหาทะเลาะ ยอมรับว่าตั้งแต่มีลูกเข้ามาในชีวิต ความหวานก็น้อยลง เพราะต่างทุ่มเททุกอย่างให้กับลูกค่ะ แถมปัจจุบันไอซ์ก็แยกห้องนอนไปนอนกับลูกแล้ว ซึ่งไอซ์ก็ชี้แจงเพิ่มเติมว่าที่แยกห้องไม่ใช่ถาวร แต่เป็นช่วงที่งอนสามี อีกทั้งคุณสามีก็ชอบดูหนังดูซีรีส์มากๆ เวลาแสงจากหน้าจอมันกระทบเข้าที่หน้า จึงทำให้เธอตัดสินใจไปนอนกับลูกค่ะ เพราะเราอยากพักผ่อนนอนหลับสนิท ซึ่งแบงก์ก็ยอมรับว่าช่วงแรกก็มีแอบน้อยใจมาก แต่พักหลังก็เริ่มชิน เริ่มเข้าใจภรรยามากขึ้นค่ะ